สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ มื้อนี้เฮากับมาอยู่กันกับร่างทรงปู่ดำมื้อนี้ ร่างทรงปู่ดำเพิ่นได้มาเยี่ยมบ้านบุญพาโชค บุญพารวย
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานมื้อนี้เฮาอยู่ในสตูดิโอห้างๆแห่งหนึงนะครับมื้อนี้ก็ มาถามเพิ่นฝันดีสาเหตุที่เพิ่นที่มามื้อนี้เพิ่นสิมาเน้นย้ำตัวเลขให้แล้วก็มาฝันดีมาอธิบายสู่ฟังว่าเฮาสมควรสิลงทุนตัวใดซื้อตัวใด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาเมื่อนี้แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของพ่อพี่น้อง FC แฟนช่องทุกช่อง โดยเฉพาะผู้ใกล้ชิดของ ร่างทรงเนาะ
ค่ะ
มีช่องใดแน่ก่อนละไอ้ที่ใกล้ชิดน่ะ
ก็มี คำผ้าโชคเนาะค่ะแหม่มผ้ารวยเนาะค่ะแล้วก็
ครับผม
ข้อง สองช่องเองค่ะ
คองพารวยกับพิมพารวย
ใกล้ชิด ค่ะข้อง ค่ะ
อ๋อข้องพารวย
ค่ะคองพารวยพิมพ์พารวยเนาะค่ะแล้วก็ใกล้ชิดก็จะมีแหม่มพารวยเนาะค่ะแล้วก็คำผ้าโชคเนาะค่ะก็
อืม ครับผม ครับผม
ถ้าจังใดก็ติดตามสองช่องเนาะค่ะเพราะว่า
ครับผม
พวกหนูเพิ่นอยู่ไกลเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยม
บอกโอ้ยอยู่ไกลก็ตามน้ำแน่ <laughs> อยู่ไกลก็ตามให้แน่
ค่ะก็จังว่ามาหาล่ะค่ะค่ะ
โอ้เมื่อ อันนี้เป็นโอกาสดีบ้านนี้ผมจะเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
สะมาเมื่อนี้ก็คือสิบ่ให้ บ่เสียโอกาสนี้ไปวันต่อไป
ค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าฝันดีบ่ตัวเลขได้มาแล้วปู่ให้มาแล้วบ่ซึ่งเป็นจังไดช่วยอธิบายให้
ค่ะ
FC แฟนช่องเฮาได้ฟังแหน่บัดนี้
ค่ะ ได้ปล่อยตัวเลข4ตัวไปแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ได้ฝันว่าบ้านของนี่ได้จัดงานเนาะค่ะแต่เป็นงานมงคลเนาะค่ะ
ครับผม
ฝันว่าก็ของนี่จัดงานแล้วก็ได้ขางัวเนาะค่ะขางัวแจกหมู่เนาะค่ะแจกคนในบ้านแจกจนคนมากินอยู่ในบ้านน่ะเต็มเลยเนาะค่ะจนล้นบ้านน่ากินน้ำขางเฮียนก็พองเนาะค่ะ ตัวเลขคิดว่าเลข4ตัวเนาะค่ะเลข4 ตัวนี่
ครับ
เพราะว่าคิดว่าเขาแล้วแล้วก็ของจะมีอยู่เนาะค่ะมีให้วิ่นไปเลยเนาะค่ะแต่ว่า
ครับผม
ตัวล่างเองจะย้ำเน้นอยู่ที่29กับ72เนาะค่ะ
อืม
ถ้าเลขจะมีปัญหาจะลด1แต้มหรือเพิ่ม1แต้ม ล่างจะตั้งขึ้นให้เนาะค่ะก็คือ29กับ72เนาะค่ะ
ครับผม ขออนุญาตปีนกลับมาไล่นี่ได้บ่ครับโอ้นี่เอานี่อธิบายจะได้ชัดเจนขึ้นนะครับพ่อพี่น้องครับ
<laughs> นี่ค่ะ ค่ะอันนี้เฮาเฮ็ดเฮาส่งรอบแรกนะคะคือมื้อวันศีลใหญ่เนาะค่ะเฮาก็สิได้4ตัวนี้เนาะค่ะ
ครับผม
แล้วมื้อวานนี้กับวันพระเนาะค่ะเฮาก็ส่งอีกรอบนึงเนาะค่ะ
ครับผม
เฮาก็จัดพิธีก็จะได้มาอยู่ที่87แล้วก็35เนาะค่ะ
87กับ35
ค่ะ ขอฝาก FC ด้วยค่ะที่ ที่ล่างบอกไปเนาะค่ะบ่ว่าคู่ใดเนาะค่ะถ้ามีปัญหาอีหยังเลขของปู่ดำจะลด1แต้มหรือเพิ่ม1แต้มเท่านั้น
ครับผม
เนาะค่ะก็จะบ่ลดหลายจะบ่ไอ้นี่ถ้ามันเคลื่อนมันจะเคลื่อนแค่แต้มเดียวหรือขึ้นแต้มเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ความคิดว่าเลขนี้คือเขาแล้วเพราะว่า ฝันดีไหมค่ะเพราะว่าอธิษฐานแล้วเนาะค่ะอธิษฐานว่า ถ้าเลข เขาแล้วบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะใน4ตัวนี้ให้ฝันได้สิ่งได้ของเนาะค่ะ ก็ของก็ฝันว่าที่บ้านจัดงานแล้วก็แจกเนื้อเนาะค่ะ ให้
ครับ
คนหลายๆคน ถ้าแอดคำว่าแจกเนื้อแอดอาจจะแจก FC ก็ได้เด้ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
ชัดเจน
ค่ะ
เอา เว้าเข้าข้างเจ้าของไว้สักวันนี่ล่ะ
เว้าจ้าเว้าเข้าข้างนำ
สิโชคดีก่อนหมู่ล่ะงวดสิมานี่
<laughs>
ปกติเนาะครับเนาะบัดนี้ผมสิเว้าว่าจังซี่ปกติเนี่ยเลข4ตัวของเพิ่นเนี่ยลักษณะการวงกลมเพิ่นสิวงกลมแค่คู่เดียวงวดนี้คือเป็นวงกลมทั้ง3ตัวจังซั่นหรือเป็นจังไดเฮาสิว่าจังได
อาจจะเป็น3ตัวก็ได้เนาะค่ะเฮาอาจจะเอาถ้าเป็น
572นี่
572ก็ได้เนาะค่ะหรือว่าเป็น527จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ
อืม ครับ
แต่ให้เอา5นี่ ไว้ข้างหน้า เพิ่นบอกว่าเอาไว้ข้างหน้าเนาะค่ะ
อืม ครับ
คำว่าข้างหน้าก็คือเฮาเลี่ยงเนาะค่ะเลี่ยงเลขเด้อเขียนให้แหน่เขียน
ครับ ครับผม
572หรือว่า527นี่
ครับผม
เพิ่นจะบอกว่าเอาไว้ข้างหน้าเนาะค่ะตัวนี้
ครับ
เนาะค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นข้างหน้าคือเป็น52จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ
โอ้
แต่จะบอก FC ทุกคนเนาะค่ะ ที่ปู เพิ่นวงให้ อาจจะออกหรือไม่ออกก็ได้เพราะว่าประวัติของเพิ่น มันจะออกอยู่ใน4ตัวนี้ก็ได้บางที่อาจจะเป็นหลอกหรือของจริงก็ได้เนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นนี่เพิ่นจะให้เฮาเฮ็ดเป็นแบบว่าคือจังมีปริศนาจังซี่เห็นไหมคะ อาจจะออกเป็น79จังซี่ก็ได้เนาะค่ะ
ครับผม
ให้เฮาวิ่นโหลดค่ะใน4 ตัวนี้
ครับผม อืม
กอดข้อเล่นได้เลยจับให้มันได้ทุกคู่เนาะค่ะ
เอาทีนะครับเดี๋ยว
จ้า
ขออนุญาตยกขึ้นสูงๆให้เห็นใบหน้าน้ำเห็นตัวเลขความนะครับอันนี้มันไทยลงไปต่ำพุ่นไว้
ค่ะ ค่ะ
เอา นี่สวยงามมากครับ
ค่ะกะ เลขของปู่ดำเนาะค่ะให้วิ่นให้จับคู่เอาโลดเนาะค่ะอย่าเว้นค่ะอย่าเว้นว่าซื้อแต่คู่นี้บ่เอาคู่นี้เนาะค่ะ กะส่วนมากบางครั้งวงก็ถือเต็มๆก็มีเนาะค่ะบางครั้งวงบ่ถือก็มีเนาะค่ะเลขปู่ดำเนาะค่ะจะฝาก
ครับ
FC ไว้เนาะค่ะทำไมวงแล้วไม่ออกจังซี่เนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นอาจจะแบบว่าถ้าบอกตรงร้ายกับพี่สินจังซี่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นเทพเนาะ
ครับ
บางครั้ง คือจัง8หางวดที่แล้วนี่เนาะค่ะ
ครับครับ
แอดนี่จะบ่เว้าเนาะค่ะล่างตัวล่างเองจะบ่เว้าถึงเนาะค่ะตัว85 เพิ่นก็ได้มาบอกเนาะค่ะเพราะว่าตัวล่างนี่ลืมไปเลยแหละเป็นหยังจังว่าเว้า85คือของบ่มัก แต่ในที่สุดเพิ่นก็มาบอกอีกคือเก่าเนาะค่ะก็ได้
ครับ
บอก FC ว่าถ้าบ่เป็น86ก็จะเป็น85เนาะค่ะถ้าเป็น85มันก็จะอยู่ในของปูดำอยู่แล้วเนาะค่ะก็งวดนี้คือกันก็จะอยู่จั่งซี้แต่ถ้ามีปัญหา ตัวล่างจะรีบบอก FC เนาะค่ะเพราะว่าค่ะจะมีปัญหา รับรองว่าเพิ่นจะบอกก่อนเลขออก2มื้ออยู่แล้วเนาะค่ะถ้าจะมีตัวใดที่มีปัญหาถ้าบ่มีก็คือ
อืม
บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเลขปูดำให้แล้วคือให้เลยบ่มีการว่ามื้อนี้ตัวนี้มื้ออื่นตัวใหม่เนาะค่ะเพียงแต่ว่าเฮาจะเฮ็ด2รอบคือรอบแรกจะเป็น4ตัวเนาะค่ะ
อืม
รอบที่2จะเป็น2คู่นี้เนาะค่ะเลขหลักของเพิ่นเนาะค่ะเลขหลักของเพิ่น เลขตัวเดียวคือเลขวิ่งของเฮาเนาะค่ะก็จะมีอยู่2อยู่3อยู่7เนาะค่ะ
ครับผม
ก็ให้ทุกคนสังเกตเมืองเนาะค่ะว่าเลขตัวนี้นะเพิ่นจะเข้าทุกตัวเข้าทุกครั้ง
อืม
งวดก่อนพูนจะเข้า57เนาะค่ะงวดเมื่อกี้มันจะเป็น258เนาะค่ะมันจะเข้ามันจะมานำกัน
ครับ มานำกันเลย ครับ
งวดนี้มันอาจจะเป็น37ก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าที่เลี่ยงมาทุกครั้งนะ2ตัวนี้มักมานำกันเลยเนาะค่ะมันจะกอดข้อมานำกันเนาะค่ะตัวนี้สำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ
ครับ อื ม ครับ
กะสิให้ทุกคน จับคู่นี้ไว้นำเนาะค่ะจับคู่นี้ไว้นำเพราะว่า
ครับ
มันมักมานำกันไหมคะระหว่าง2ตัวนี้
อืม
แต่งวดที่แล้วนี่มันมาเบิดนะค่ะ
ครับ
มันกอดข้อกันมาเบิดเลยเนาะค่ะ
มาทั้งสามตัว
มันมาถึง3ตัวเนาะค่ะ ถ้าเป็นไปได้ คือทุกงวดเนาะค่ะมันจะมา2ตัวนี้ เนาะค่ะ
อืม
มันจะติดกันไล่งวดแล้วเนาะค่ะสำหรับเลข2ตัวอย่างนี้
ครับ อืม
เนาะค่ะ แต่ค่ะผู้ใดเล่นเลขวิ่งเนาะค่ะ แอดเชื่อว่า เลข3ตัวนี้เป็นเงินแน่นอน สำหรับผู้เล่นเลขวิ่งเนาะค่ะ
อืมจำผู้มักเมีย
เพราะว่า เพราะว่าเลขวิ่งของปูดำ มันจะเข้า2ตัว ทุกรอบเนาะค่ะจะเป็นล่างเป็นบนมันมาทุกรอบเนาะค่ะ กะเลขวิ่งนี่เฮ็ดจังไดเฮาก็ได้ บ่มีขาดทุนค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเลขของปูดำเนาะค่ะถ้าเปลี่ยนแปลงจังใดเนาะค่ะล่างก็จะมาบอกเนาะค่ะก็จะบอก FC ทุกช่องเลยเนาะค่ะ ก็จังใดก็ติดตามเนาะค่ะทีมงานของ พ่อบุญเนาะค่ะทุกคนเนาะค่ะที่แอดได้กล่าวไปเนาะค่ะติดตามไว้เนาะค่ะ แอดก็จะมาบอกอีกเนาะค่ะล่างก็จะมาบอกอีก เนาะว่าเพิ่นจะเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะ สิอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเลข4ตัวเนาะค่ะให้จับเล่นทุกคู่เนาะค่ะถ้าตัวใดคู่ใดตัวใดที่เฮาบ่มักเฮาก็เล่นนิดเดียวก็ได้เนาะค่ะตัวใดที่แบบว่าเฮามักเฮาก็จัดเนาะค่ะแต่ ตัวล่างจะให้ตั้งไว้อยู่ที่29แล้วก็72ไว้ก่อน
ครับ
เนาะค่ะ ใน4ตัวนี่ ที่มองเห็นนะ ที่มองเห็นที่ เวลานั่งสมาธิหรือว่านั่งสวดมนต์จะมองเห็นสองคู่นี้ก่อนทุกครั้งเนาะค่ะ
ครับผม
จะมองเห็นทุกครั้งก็เลย ให้เอาคู่นี้ไว้ก่อนระหว่าง72แล้วก็มา29เนาะค่ะ
72กับ29
ค่ะ
เอาง่ายๆว่าล่างเห็นตัวนี้
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเลข4ตัวนี้มันจะมีตัวหลอกอยู่ตัวหนึ่ง ค่ะทุกครั้งเนาะค่ะ
อืม
มันจะมีตัวหลอกไว้ให้เฮา แต่สังเกตว่า เลขในนี่งวดที่แล้วกับงวดนี้มันคล้ายๆกัน
ครับ
ค่ะมันคล้ายๆกัน คิดว่าเลขของปู่ดำจะบ่ไปไกล
ครับ
จ้ะจะอยู่ใกล้ๆค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้เพิ่นก็คือให้มาเลยแหละสิบ่มีเปลี่ยนแปลงว่ามื้อนี้ตัวนี้มื้ออื่นตัวใหม่จังซี่บ่มีค่ะ
ครับผม
ให้แล้วก็คือ รอออกอย่างเดียวเนาะค่ะว่าสิเข้าหรือบ่เข้าเท่านั้นเนาะค่ะ
อืม ครับ
ก็ให้ FC ติดตามมึงเนาะค่ะแล้วก็ มาเมืองว่า ร่างปู่ดำเนาะล่ะกับปู่ดำนี่จะให้เฮามีโชคมีลาภบ่มันสิเข้าอีกคือทุกงวดบ่เนาะค่ะก็ลองมาติดตามกันมึงเนาะค่ะ แอดก็ มั่นใจ 80% อยู่ค่ะว่า เข้าอยู่เนาะค่ะเข้าอยู่เพราะว่าแอด ได้อยู่น้ำเพิ่นเนาะค่ะอยู่กับ ปู่ดำนี่ ก็รู้สึกว่าได้ทุกรอบอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
ได้ทุกครั้งที่เพิ่นให้เนาะค่ะถึงเวลาเพิ่นให้มาแล้ว ถ้ามันเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็มาบอกอยู่ไหม
ครับ
ค่ะเพิ่นก็จะมาบอกว่า เปลี่ยนแล้วนะมันจะเป็นตัวนี้แต่บางครั้งเพิ่นก็จะบอกตรงๆบางครั้งเพิ่นก็จะบอกแบบปริศนาคืองวดที่แล้วนี่เนาะค่ะ
ครับผม
จะมีปริศนาเล็กน้อยแต่เพิ่นสิเฮ็ดปริศนาให้เฮาคิดนิดหน่อยเนาะค่ะบ่ได้คิดหลายเฮ็ดจังใดเฮาก็คิดออกเนาะค่ะ
อืม
เพราะว่ามนุษย์เพิ่นว่ามันปึกเนาะค่ะก็ปึกอีหลี <laughs> ถ้าบ่ปึกก็สิได้หลายอยู่ <laughs> สิเน้นเอาเต็มๆอยู่เนาะค่ะค่ะ
อืม เอาเป็นว่างวดแรกเนาะข้าวแรกให้ต่องวดมาเพิ่นก็ให้เลขหลักนี่มา237เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งงวดที่ผ่านมา237เนี่ยงวดที่ผ่านมาเลยออกนำกันทั้ง3ตัว
ค่ะออกทั้ง 3ตัวค่ะ
เนาะ แล้วมาครั้งที่สองมีการ ไหว้เนาะมีการไหว้ก็ได้เลขมาก็คือ
ค่ะ ค่ะ
5972เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้เที่ยวนี้เพิ่นว่องให้3ตัวได้จุ่มกันเลย
ค่ะจุ่มกันเนาะค่ะ
เนาะ จุ่มกัน
งวดที่แล้วเพิ่นจะวงให้
ครับ
เพิ่นจะวงให้จังสี่เนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะ
ครับครับครับ
อันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็วงให้เฮาอยู่ที่79สังเกตมึงเด้อค่ะ
ครับ
เลขจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะค่ะแต่เพิ่นจะจับแล้วก็จะมีเปลี่ยนเป็นหาเนาะค่ะ
ครับ อืม
เปลี่ยนเป็นหาตัวนี้อยู่คือเก่า
ครับผม ครับ
อันนี้เปลี่ยนเป็นหาแต่หลักมันจะบ่อยู่คือกันเท่านั้นเนาะค่ะก็สังเกตมึงเนาะค่ะแต่เลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
งวดที่แล้วมันถัดมาน้ำกันเบิดเนาะค่ะ
มาน้ำกัน 258
มันก็จะเป็น58นี่เนาะค่ะนี่สังเกตมึงเด้อค่ะ
ครับผม ครับ
มันจะเป็น58เนาะค่ะ
อืม
อันนี้งวดก่อนเนาะค่ะงวดก่อนอันนี้บ่ได้เขียนนะเลขวิ่งของเพิ่นเนาะค่ะมันก็จะมี57นี่ มันเขียนซับเนาะค่ะนี่ ก็จะเป็น57เนาะค่ะ
อืม กอดข้อมาแน่นอนคู่หนึ่ง
อันนี้ ค่ะมันจะกัดมันจะมาอย่างสี่เลยเนาะค่ะ
ครับผม
มันจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ
ก็ให้ระวังดีๆสำหรับเลขวิ่งนี่อันตรายมากวันต่อไป
ค่ะอันตรายค่ะเลขวิ่งนี่อันตรายเพราะว่าถ้ามาน่ะมันจะมาเลยมันจะมาไอ้นี่น้ำกันเลยเนาะค่ะ
มาน้ำกันลองซองเลย
ค่ะ ถ้าเลขวิ่งเนาะค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเพิ่นมีปัญหากับสิบวกเลยนี่ค่ะ อันนี้เลขมีปัญหา
อืม ครับ
เลขมีปัญหานี่ตัวล่างใน3ตัวเลยได้ค่ะ
ครับ
ถ้าคำว่าบวกสำหรับปูดำบ่ต้องบวกเพิ่มเพียงแต่เฮาเปลี่ยนตัวท้าย
เออ
ซื่อๆเนาะค่ะเปลี่ยนตัวท้ายก็คือเฮาซื้อ476
เออ
475จังซี่เนาะค่ะเฮาก็ได้แล้วคือจังงวดที่86เนาะค่ะ
ครับผม อื ม
นี่เนาะงวดนี้ถ้าผู้ใดติดตามแอดเนี่ยเนาะ
ครับ
ที่ได้บอกว่า ปู่มาเพิ่นมาเข้าฝันเนาะค่ะว่าให้แอดขึ้นให้ตัวล่างนี่เนาะค่ะขึ้นรถสาย60 86เนาะค่ะแล้วก็บวก5เนาะค่ะซึ่งตัวนี้มันก็เป็น85ของเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เพิ่นเป็น85อยู่แล้วก็ของนี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้า บ่เป็น86ก็สิเป็น85เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ซึ่งมันตรงอยู่จังซี่ เนาะค่ะ
ครับ
มันก็จะเข่าเนาะค่ะมันจะเข่าอยู่ตลอดเนาะค่ะ
อืม
ถ้าเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะเพียงแต่ว่ามันเข่าน้ำกันงวดนี้เนาะค่ะมันมาน้ำกันเบิด
อืม
วันนี้เฮาก็จังมาเมืองว่างวดนี้มันสิมาน้ำกันบ่เนาะค่ะ
อืม อืม
อันนี้ให้เมืองประวัติเพิ่นย้อนหลังเนาะค่ะหลายงวดอยู่ให้ฮู้ว่าเลขปูดำยังว่าหันหลุดเนาะค่ะถ้า
ครับผม
FC เล่นกะ แนะนำเนาะค่ะเอาหน่อยใบไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่ามันใกล้จะสิ้นปีแล้วละ
ครับผม ครับผม
ตัวล่างเองก็บ่รู้ว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดเนาะค่ะ
ครับผม
ฝากแน่ค่ะกับพิจารณาเอาเนาะค่ะ
อืม
เพราะว่าเลขมันมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ
อืม ใช้วิจารณญาณเอา
แต่ แอดก็ขอภาวนาให้ปู่ดำให้พรลูกหลานเนาะค่ะให้โชคให้ลาภลูกหลานทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็น FC หรือว่าYouTube ทุกคนเนาะค่ะขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะขอให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเด้อบาดนี้เด้อผมถามเนี่ยไอ้
ค่ะ
ตัวมาใหม่นี่78ยกกันนะครับตัวมาใหม่87กับ35เนี่ย ตัวนี้คือเป็นการส่งล่าสุด
ค่ะส่งมือวันพระนี่ค่ะที่ผ่าน
เนาะ ส่งวันพาที่ผ่านมา
ค่ะ
มีตัวใดเน้นพิเศษบ่ครับ
ตัวเน้นพิเศษคือ 35ค่ะ
ชอบนะ ล่างมัก35หรือปูมัก
ปูค่ะ
ปูมัก35เด้อพ่อพี่น้องเอาวงไว้ได้วงไว้ได้
ค่ะ ปูวงค่ะ
ครับเอามาวงไว้เนี่ยมวลหมู่
ปากกามาวง
ครับ วงไว้หน่อยนี่เอาโอเค
ปากกามาวงนะคะ
เพราะว่า FC เบิ่งเพิ่นก็สิได้ความชัดเจนสิได้เน้นมีตัวหนักตัวเบาใดตัวเบาตัวใด
ค่ะ แอดบ่ได้เป็น บ่ได้เป็นผู้วงเนาะค่ะปูไหวง
ครับ
ค่ะ
ครับผม เอา
เห็นบ่คะ
ก็สรุปว่าเฮาเฮ็ด3เทื่อ
ค่ะ
เนาะ เทื่อแรกได้237 มาครั้งแรกนี่คือปล่อยตองวัดมาแล้วก็มาครั้งสองนี่คือได้
เฮ็ด ค่ะ จริงๆจริงๆเนาะค่ะ
ครับ
ทางล่างเองนะจะรู้อยู่แล้วว่าปูจะให้ยังซี่
โอ้ทั้งล่างล่างเองล่างรู้อยู่แล้ว
ล่างรู้อยู่แล้วว่าเพิ่นจะให้จังซี่แต่ว่ามันอยู่ที่น้ำล่างว่าล่างจะปล่อยให้ตัวใดเนาะค่ะมื้อนั้นมันก็แค่วันที่1 หรือ
ครับครับครับ
มันก็สิปล่อยเบิดก็
อืม
นั่นเนาะค่ะเด้อ
ครับผม
ก็เลยให้ปล่อยแต่ตัวนี้เนาะค่ะ
โอ้
พ่อปูโล่งเพิ่นก็เขียนให้แบบที่เพิ่นให้เห็นเนาะค่ะ
อืม ครับผม
ทุกครั้งที่เลขออกเนาะค่ะ เฮาก็สิเห็นเนาะค่ะก็เห็นคือเก่า ก็สามารถถ้าเลขออกก็สามารถ บอกได้ทันทีเนาะค่ะเพราะว่าอัน้นี้มันเป็นเลข
โอ
ถ้าอันนี้ก็เป็นส่งหรือนั่งเอาเนาะค่ะเลข
ครับ อืม
เนาะค่ะมันก็เลยบ่ต้องท่า เนาะค่ะคือเลขออกก็ให้ได้เลยค่ะ
ครับ โอเคครับ
ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะ
ชัดเจนครับสำหรับคลิปนี้ก็ กินเวลาไป17นาทีแล้วไว้พี่น้องก็
ค่ะ
ผู้แบตบ่ดีก็แบตสิเบิดแล้วครับตอนนี้ก็ได้
<laughs>
เพราะนั้นก็ สิรบกวน ล่างเท่านี้เด้มาครับมื้อนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผมก็ให้ฮู้ว่าโตเน้นคือ35แล้วไป
ค่ะ35แต่ว่าเลข4ตัวนี่ให้วิ่นเอาเด้อค่ะให้จับคู่เอาเด้อค่ะ
เลข 4ตัวให้วินเอา
ค่ะจับกอดข้อเหรียญได้เลยค่ะใน4 ตัวจับให้มันได้ทุกคู่เลยค่ะ
ครับผม ครับผม
รับรองว่าบ่พลาด
ไม่พลาดรับรองไม่พลาดแน่นอน
เนาะค่ะ รับรองไม่พลาดค่ะ
ครับผม
ถ้าใน4ตัวบ่ออกมันก็จะมาออก2ตัวนี่แหละ
สองตัวนี้ว่า87กับ35เท่านี้
ใช่ค่ะถ้าตัวนี้ใน4ตัวหลุดมันก็จะมาเข้า2ตัวครึ่งงวดวังหันนี่เนาะค่ะใน4ตัวหลุดก็มาอยู่นี่คือเก่าแต่บ่ถือว่าหลุดเด้ค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นจะบอกว่าขึ้น1แต้มหรือลด1แต้มเนาะค่ะ
ครับ โอ้ ครับผม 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 อืม ครับ
มันก็จะมี27เนาะค่ะแล้วก็92เนาะค่ะรอบที่แล้วอยู่ที่ว่าเฮาจะลดถือบ่เท่านั้นเนาะค่ะเพราะว่าล่างของปูดำลดหรือเพิ่ม1แต้มเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะจะฝากซ้ำนั่นล่ะค่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณหลาย
ค่ะ ค่ะ
เอาพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปเป็นแนวทางลองเบิงทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเพราะฉะนั้นก็ให้ใส่สติดีๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นว่าบอกไปแล้วซื้อรถว่าแม่นครับต้องให้ใส่
ค่ะ ค่ะ
วิเคราะห์กันดีๆใส่วิจารณญาณก่อนสิลงทุน
ค่ะ
ให้ตึกตองให้ดีๆก่อนสิลงทุนเพราะว่าคันพลาดไปแล้วไปถามขึ้นเขาว่าเอาขึ้นให้เด้ซื้อแล้วซื้อรถเด้
ค่ะ
เนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ให้ ใส่ดุลพินิจดีๆอ่ะจะไหนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณจักเทียไปบุเดี๋ยวนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ <laughs> สองเที่ยละค่ะ
สองเทียแล้วบ่เอาขอบคุณอีกนะ
ค่ะ